เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับล้างเช็คระบบทำกันคลายมีทำกันคลายเพิ่มนะครับ นอกนั้นก็คลิกเสียง นะครับความลื่น
พี่น่าจะพรุ่งนี้ครับ
โอเคเดี๋ยวจัดการให้เอ้ยมีมีมียังมีมีของส่งยังไม่ส่งเลย
มาพี่แล้วก็เดี๋ยวมีของไปส่งด้วยพี่เบรกเป็นของ TikTok ครับ
ได้ได้ครับได้
ครับพี่ตรงนี้มันมีเก็บเงินสองร้อยยี่สิบหกบาทด้วยนะครับ
ได้ครับ
พี่เดี๋ยวเอาไปครับ
ประมาณนี้ครับผมเบรกก็เนียนๆนะครับลองเล่นดู เสร็จเรียบร้อยครับ